สวัสดีครับชาว Honor of King Global ครับ อยู่กับผม UnderT@KER นะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินของหมิงนะครับ หรือว่าของเบ้งนั่นเองฮะ หรือรู้จักกันในชื่อของทูเลนนะฮะใน ROV นะ นี่เลยครับผมก็จะเป็นสกิน เทพกระบี่เลย
Read the star map to foretell changes.
นะครับ
Gather chi to master the sword.
เช็ดเข้ โคตรเท่ คือสกินเนี้ยเป็นสกินที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะ จากในเกม ROV แล้วปรากฏว่าไงรู้ไหม เห็นอัตราการสุ่มแล้วแบบ 3,000 ถึง 4,000 อ่ะ ไม่ไหวจริงๆครับ ให้ทายผมซื้อสกินนี้มาเท่าไหร่ ก็เห็นมีบางคนนะกดไป 40 ปองแบบสุ่มนะก็ได้ แต่ผมอะซื้อแบบราคาเต็มเลยนะฮะ ก็คือ 1,350 คูปองนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 460 บาทนะครับ กับสกินนี้ เห็นไหมตอนอยู่ใน ROV เกือบ 4,000 กว่าบาท ใครดวงดีหน่อยก็ 3,000 แต่ผมได้มาแค่ 460 บาทในเกม Honor of King นะครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวสกิน ของตูเลนเทพกระบี่นี้นะครับ หรือว่าขงหมิงขงเบ้งก็ได้อะ ขงเบ้งนะครับผม ชื่อสกินนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน สกินชื่อว่าหยินหยางนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เท่นะเนี่ย ดูดิโคตรเท่เลย ฉากก็อลังการ เพลงก็อลังการนะ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผมว่าสกินนี้จะหล่อเท่ขนาดไหนนะฮะ แต่ผมบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์ไม่เหมือนในเกม ROV แน่นอน รับประกันว่าถูกกว่าและสวยกว่านะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผม
Welcome to Honor of Kings.
ก็สวัสดีนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมนะฮะ กับสกินขงเบ้งนะครับผม หยินหยางนะ หรือว่าตูเลนนั่นแหละฮะ แต่ผมเรียกว่าขงเบ้งแล้วกันนะ เพราะอยู่ในเกมนี้ก็ นะฮะ ตามนั้น ส่วนมากอ่ะผมจะได้เป็นเลนกลางนะ แรกๆก็แบบเขาเรียกว่าการ burst damage ของเกมเนี้ย ในสายของ mage อ่ะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะฮะ ผมเลยอัพ skill 1นำนะ ถ้าเป็น ROV จะอัพ2นำใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม เขาเล่นกันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะ เนี่ย ก็จะมี roam มาช่วยเคลียร์มาอะไรปกตินะครับ เราก็ต้องเคลียร์แบบติ่มๆไว้ก่อน เนี่ย นี่ อันนี้ให้ดูความสวยงามของสกินนะ เห็นไหม นี่ก็จะมีแบบ เห็นว่าเป็นอักขระขึ้นตามตัวนะฮะ stack ยังไม่ครบนะ ยิง skill 1ไปก็เป็นกระบี่นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ผมมาเลนล่างเลยฮะ เหมือนจะมีประเด็นนะฮะ มามุซาชิเข้าก่อนนะครับ ผมก็สไลด์ให้ ได้ assist มานะครับ แม่เสียดายนะ ผมไม่4นะ ถ้า4นะเขาไม่น่าจะรอดแล้วแหละ ประมาณนี้ ก็เดินเกมอย่างต่อเนื่องนะ เขาเสียไปเยอะนะ โอ้เล่นบนนั้นอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมเขาเข้ามาได้ลึกขนาดนั้น <laughs> อาเธอร์น่าจะเอาไม่อยู่นะ เอาตัวของดันนะฮะ ไม่อยู่ ผมก็ต้องมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งเกมนี้มันค่อนข้างจะยืดนะ ผมจะ replay ให้ดูไวๆเลยแล้วกันนะ ไป อ๋อล่างกันอีกแล้วนะครับ มีประเด็นข้างล่างอีกแล้ว ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ตรงนี้นี่ผมต้องได้อะไรบ้างแหละ แล้วก็ไม่ได้นะครับ <laughs> มันไม่พอเนาะ เนี่ย มา ตัวนี้แหละต้องได้ละ เห็นปะ สังเกตดูว่า ulti อ่ะ มันจะเป็นรูปดาบใหญ่ๆ ที่แบบพุ่งไปแทงศัตรูเลย ก็คือแบบ เอฟเฟกต์ที่ผมบอกว่ามันไม่เหมือน RoV คือมันไม่เหมือนจริงๆ อันเนี้ยไม่ได้โม้นะฮะ
Surveying the world from the
อย่างเวลาเราเก็บ stack ได้เป็นตัวของ Thunderclap อะนะ เห็นไหมก็จะเป็นแบบดาบพุ่งแบบพุ่งไปข้างหน้าของ RoV มันจะขึ้นไปข้างบนใช่ปะแต่อันเนี้ยเขาจะพุ่งไปข้างหน้า แล้วพอ ulti ก็จะเป็นการรวมดาบทั้ง5เล่ม แล้วก็ ยิงเป็นดาบใหญ่ไปนะฮะ ตรงนี้เขาเล่นสุดนะ เขาเล่นสุดจริง คือแบบสู้ยากมากนะครับ ทีมนี้แบบ มันเป็นทีมไดอ่ะ เดี๋ยวแล้วเขาเดินไล่ผมเงี้ย แล้วมุซาชิทำอะไร มุซาชิจะเข้าจริงเหรอ เอาจริงเหรอ เคลียร์ creep เถอะเพื่อน โอเค รอดตัวไป มาครับ มีประเด็นอีกแล้วตรงกลางตรงนี้ยังไง ผมต้องออกมาก่อนนะ ไม่งั้นเขาจะจับผมนะ แล้วก็มาเล่นข้างหลังกับเพื่อนดีกว่า นี่ ติดคิวไปได้แล้วครับ 1ตัว ผมไล่ต่อเลยนะ นี่ ติดคืออีก <laughs> นะฮะ นี่ตัวของดันเขาก็เข้าสุดนะ ผมก็เลยโป๊กอันติไปให้เพื่อนแล้วกัน เผื่อเพื่อนจะทำอะไรต่อได้นะ ต้องมานั่งเคลียร์ creep ก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็เคลียร์ไม่ทันแตกจนได้มา ต่อไป ยังไงต่อ ulti รีมาอีกที เรียบร้อยนะครับผม ได้แต่ assist นะ kill 2 ตาย1 แล้วก็ assist 8นะ ได้แต่ assist จริงๆนะ
The long war between the
ยังไม่ค่อยเข้ามือนะครับผมไม่ได้เล่นตัวนี้มานานมากแล้ว เพราะว่าช่วงนี้จะเล่นแต่ carry กับ offlane นะ ผมบอกเลยว่าเนี่ยที่ผมมารีวิว skin เนี้ยคือแพ้แบบแพ้รัวๆนะ ผมไม่ได้แบบ ชนะนะ คือแพ้บ่อยมากเนี่ย
My swords.
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงแพ้เราก็จะเอาคลิปมาลงให้ดูนะ เพราะว่า skin มันสวยจริงเนี่ย นะฮะ ก็ต้องเคลียร์ creep กันไป
To change it.
เนี่ยครับ ก็ต้องมานั่งเคลียร์ creep นะ เพื่อนก็จะบวกเดียวเลย สงสัยจะมีประเด็นแล้วแหละตรงนี้ เข้าเลยละกัน ตีทีนึงตุ้ม ได้มาอีก1 kill นะครับ โอ้โห ผมบอกเลย <laughs> ลำบากมาก เกมนี้คือลำบากมากจริงๆนะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ชนะด้วยนะ รู้สึก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือผมเล่นหลายตามากเลย เพราะว่า ตัวของขงเบ้งนะ คือถ้าเกิดเล่นเลนกลางก็จะ boost เงินช้านิดนึง แต่ถ้าจะเอาไปเล่นป่านะ ที่ผมสังเกตมานะ เล่นป่าใน เกม Honor of King อ่ะ ก็ไม่ได้เล่นง่ายๆนะครับ คือเพื่อนเราอ่ะจะต้องทำเลนเก่งๆ แล้วก็อย่างน้อยๆอ่ะ ก็จะต้องช่วยต้านเราในช่วงที่แบบว่าเรายังไม่มี item นะ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ late ถึง late มากนะครับ คือถ้าเกิดไม่ late ขนาดนั้นอ่ะมัน คือแบบ มันจะยิงใครแบบไม่ตายเลยอ่ะมันค่อนข้างเบานะครับ เล่นป่าก็ต้องแบบ late late นะ ต้องมีเพื่อนคอยช่วยดันให้
Complex.
หลายๆทางนะครับ เนี่ย นี่ก็แก้เกมกันไปนะครับ
Straightforward.
ต้องดัน creep ดันอะไรไปได้แค่นี้จริงๆ แล้วเขาก็ออมาหน้าบ้านเราแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ได้แค่ poke skill ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็กด ulti ไปอีกทีนึง ได้ประมาณนี้จริงๆ นี่สามแง่งผมก็ไปโดน <laughs> ตุยเลยนะ <laughs> เนี่ย ถ้าเกิด late game คือแรงมากนะ แต่ถ้า ต้นเกมนี้แบบว่าผมบอกได้เลยว่ามัน burst ใครไม่ค่อยตายนะฮะ ในเกมนี้นะ ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาใช้เงินมหาศาล โอเค มาตรงนี้แล้ว เขาน่าจะปิดเกมแล้วแหละ ตัวของมังกรใหญ่ก็บินเข้าบ้านแล้วด้วย คือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ ทำได้แค่โป๊กไปแค่เนี้ย คือมันเข้าใกล้ไม่ได้เลยตัว มันแบบว่าเนี่ยเห็นป่ะเขาได้สุดอะแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มารีวิว skin ให้ดูแล้วกัน แต่เล่นนี่แบบว่า โอ้โห ผมบอกได้เลย เล่นยากมากนะฮะ โอเค ก็มาสู่เกมที่2กันแล้วนะครับผม ตานี้ผมต้องบอกเลยนะว่าทาจิบานะ ในทีมผมเนี่ยแบกมากนะฮะ เนี่ย นี่ นะ มาโคโปโลมาลำต่อหน้าอย่างนี้ ผมก็พุ่งใส่ซะเลย นี่ฮะ เล่นเหรอเล่นเหรอ มา จะเข้าเหรอ ไม่เข้านะครับ
But the ultimate law
เนี่ย เนี่ยครับ แล้วดูดิ อาเลนเขาเด้งเลือดอะเห็นป่ะ พอจังหวะที่มันจะต้องเด้งอะโอ้เขาเก่งมากนะ คือเล่นมากับตัวรู้เลยว่าถ้า late game เขาจะถึกมากครับ ตรงนี้แบบ ตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้โห เกือบแย่นะฮะ ต้องโหลดมาก่อน คนที่เล่นเฟนิกซ์เมื่อกี้เป็นคนไทยนะ แบบเขาจ้องผมเป็นพิเศษเลยนะ เขารู้ว่าเฮ้ย คนไทยมาเล่นเนี่ย เอาใหญ่เลย มา เข้าเลนกลางต่อนะครับ ดีนะว่าตาเนี้ยคนที่เล่น roam นะ เขาเลือกเป็นตัว heal มานะ ผมก็เลยยืนได้นานนะฮะ เก็บ stack ไปเรื่อยเนี่ย ดู stack ดิสวยปะ คือแบบว่าแบบมันเป็นกระบี่แบบเล็กๆอ่ะ สวยๆนะ นี่ผมก็เลย burst ไปเลยนะ คือตอนนี้เกม ถ้าเกิดเกมมันนำอ่ะ อะไรก็หยุดไม่อยู่ครับ แล้วเพื่อนผมเก่งด้วยแหละ <laughs> จริงๆตาเนี้ยเกาะเพื่อนล้วนๆเนี่ย ปื๊ดเนี่ยเห็นป่ะ ผมยิงกระบี่ไปมันจะเป็นกระบี่แบบลูกใหญ่ๆอ่ะ คือมันเท่อ่ะจริง เท่ไม่พอราคายังถูกอีก โอ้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 อันนี้ ไม่น่าไหวแล้ว มานาผมก็จะหมดแล้วนะ
If the ultimate law is eternal,
ทา จิบานะเอาไงจะเติมไหม ถ้าเติมจะได้ช่วย ซ้อน
then I'll chase it for eternity.
มานาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปเติมก่อนแล้วเนี่ย ถ้าหมดเว็บเนี้ย เอา Thunderclap เคลียร์แล้วกัน นี่ฉาก warp นะ เป็นไง ขี่กระเรียนเหมือนกัน ประมาณนี้เลยนะ ต้องเติม mana ก่อนนะครับ ไม่ไหว เตียนอุ้ยนายคงไม่ได้ใช้บูแล้วใช่ไหม งั้นเราขอเลยละกันนะ เพราะว่าเราก็จะต้องใช้ในการ cooldown เหมือนกัน นี่ฮะ ก็จะเป็นการเก็บ stack ไป แล้วก็กด combo เหมือนกันครับ skill 1ทีพุ่ง1ที skill 1ทีพุ่ง1ที ก็จะได้ Thunderclap มา เหมือนตรงกลางจะมีประเด็นอีกแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์ creep ให้ก่อนนะ แหมว่าจะเก็บ stack นะครับ มันไม่พอนะ โอ้โห เอาละครับ เข้าทางไหนดี เข้าทางไหนดี ผมโป๊กไปก่อนแล้วกัน เนี่ย มันตีไปทีนึงไม่โดนนะครับ โดนแหละ แต่ว่ามันไม่ตายนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องเอาละมาช่วยเพื่อนแล้ว นี่ มาโคโปโลเขาลำใส่ผมอีกแล้ว ลำใส่ผม ผมก็พุ่งอัดเลยนะฮะ เรียบร้อย เขาตาย2นะ เดี๋ยวเราเอามังกรกันก่อนดีกว่า ไป ฮาจิบานะเอาอยู่นะครับ ฮาจิบานะ skin นี้ก็สวยนะ แบบฟันแบบเป็นไฟอ่ะ เกมนี้เขาแบกมากเลยนะ เกมนี้แบกจัดเลยแหละ ผมก็ได้มังกรมาแล้ว ปล่อยไหนดี น่าจะต้องปล่อยล่างนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กลางเยื้องเยื้องไปทางบนนะ เดี๋ยวผมจะไปเติมกลางเพื่อนละ เลนนี้ผมทำไว้แล้ว แต่เลือกที่จะปล่อยบนดีกว่า จริงๆ เพราะว่าเราทำมาไกลแล้วไง แล้วแบบ เขาก็เห็นป่ะ มาออทางขวากันหมดนะ ตอนแรกผมว่าจะปล่อยทางขวาแหละ แต่ดูแนวโน้มแล้วแบบเขาเห็นผมดันไปเรื่อยไง มันน่าจะมากันผมแน่นอน ก็เลยเปลี่ยนเป้านะครับ ปล่อยทางซ้ายนะ นี่เพื่อนเราก็ใส่กันอีกแล้วครับ นี่ผมต้องรีบอันติแล้วหนีออกมานะ เขาค่อนข้างแรงนะครับ เนี่ยครับ ทาจิบานะจะเอาให้ได้ เอาไม่ได้นะครับ ได้ด้วย โอ้โห ต้องขอบคุณโรมเราเลยนะ ฮิวให้แบบจนไอ้เนี่ย จนแบบเขารอดอะ จริงๆอะ ถ้าอยู่ต่อคือไม่รอดนะ นี่ผมว่าน่าจะดันยาวแหละ เพื่อนเราก็น่าจะเอาจบเลยนะครับ ผมก็จะเอาจบเลยเหมือนกัน เพราะว่าเล่นยากมาก นะ ดันป้อมจบเลย นี่ ก็รีวิวสกิน ก็ประมาณนี้นะครับผม <laughs> บอกเลยว่ากว่าจะชนะนี่แบบว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ กับสกินนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีทางได้ MVP อยู่แล้วนะ ทำน้อยมาก ทาจิบานะก็ทำเยอะจริงนะฮะ ก็ต้องยกให้เขาไปนะครับผม วิจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเอาอีกตา เดี๋ยวเอาให้ขึ้นแล้วกัน มาตาสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะ เกมก็สูสีนะครับ นี่เจอริโป้นะครับ ผมว่าผมจะตอนแรกก็จะเอาเขา แต่จังหวะที่เขากระโดดกันผมกดอันติมันพอดีกันเลยนะครับ ผมก็เลยต้องออกมาก่อนนะ จะกลายเป็นเกือบตุยเองนะครับ คือกดผิดจังหวะไปนะฮะ เมื่อกี้คือรีบไปหน่อยนะ คิดว่าเขาไม่มีอันตินะครับ แต่จริงๆเขามีอันตินะ เขาโดดใส่ตรงกลางเราเน้นๆเลยนะ ถ้าเขามีฟิกอีก ผมว่าเขาฟิกปาดเราไม่น่ารอดนะครับ ไม่เป็นไร เกมนี้ก็ ไม่ตึงมากนะ แต่ก็ <laughs> ตึงเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เป็นไร ให้เพื่อนแบกนะฮะ ตานี้ ด้วยความว่าผมมาได้เลนกลาง มันก็เลยบูตเงินค่อนข้างช้านะครับ แต่ถ้าได้แบบป่าอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะบูตเร็วกว่า และความแรงก็น่าจะแรงกว่าด้วยนะฮะ นี่นะครับ ก็โซนกันไปนะฮะ เจอตัวของ <laughs> หุ่นยนต์ด้วยนะครับ ก็จะรำคาญนิดนึงนะ คือตูเลนอ่ะ อาจจะแบบเป็นตัวที่แพ้ทางตัวนี้ ในการเล่นระยะเลยก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเขาปล่อยหุ่นยนต์มาใช่ปะ เราอาจจะ skill แล้วได้ Thunderclap มาก็จริง แต่ว่า Thunderclap อ่ะ มันก็จะไปเข้าหุ่นยนต์ของเขาหมด ซึ่ง มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากครับ ประมาณนี้นะ นี่เพื่อนเราหนีมานะครับ ยังไงดี เราจะเข้าไปช่วยนะ ปึ๊บ อ้าว เพื่อนทนไม่ไหวนะครับ <laughs> นี่ผมก็เลยได้ชัตดาวน์มานะ เพื่อนหนึ่งกับ อุ๊บส์ <laughs> ช่วยไม่ทันเพื่อน ขอโทษ เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปให้นะ แล้วตอนนี้นะครับ เขามาครับ ผมโดนปิดอีกเรียบร้อย โอ้โห จับผมเลยนะ ตัวห่วงนี่ เรียบร้อยนะฮะ จับแบบไม่ปาณีกันเลย โอ้โห เอาละครับ เหมือนตรงกลางจะมีประเด็นอีกแล้ว โอ้โห บวกกันไม่พักเลยนะเนี่ยเกมนี้ <laughs> เกมไหนที่เป็นดาวขึ้นนะ มันจะเป็นดาวอาถรรพ์นะ ตอนเล่น RV ก็เหมือนกันนะ เล่น HOK ก็ไม่ต่างกันนะ เหมือนดาวอาถรรพ์นะฮะ นี่ครับ ผมก็เบิร์ดเป็นหนึ่งตัวนะฮะ ช่วยอยู่ข้างหลังนะ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ ก็ได้เวลาที่จะได้ป้อมกลางแล้วแหละ เอายากมากนะครับ เพราะว่าตัวของหุ่นยนต์นะ เขาอยู่นะ แล้วแบบเขาเสกลูกหุ่นยนต์มาเรื่อยๆอ่ะ เราได้ป้อมยากมากนะครับ น่าจะได้2ป้อมเลยนะ นี่เราเข้าตีเลยนะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมีประเด็นกันอีกแล้ว ทำไมไม่ถอยละเพื่อน เลดี้ซุนมาหูแรงมากนะ เห็นไหม ด้วยความมันไม่ใช่ป่าครับ พอเรา boost เงินช้าแล้วเลดี้ซุนรวยมากเห็นไหม เมื่อกี้เขายิงผม2ทีอ่ะ ผมเกือบแตกเลยนะ ผมแบบ Thunderclap ใส่เขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ แต่ก็ burst เขายังไม่ตายเห็นไหม เพราะงั้นจริงๆอ่ะตัวละครของเบ้งอ่ะผมมองว่าเลนกลางก็มันก็เล่นได้นะ แต่มันก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีอ่ะผมว่าเล่นป่าน่าจะ work กว่า นะครับ ผมต้องหนีเลยอ่ะเพราะว่าเขาจ้องจะจับผมอ่ะเนี่ย ดูเห็นปะ เดี๋ยวเขาก็จะต้องจับแล้วสักคนนะฮะ เพื่อนน่าจะไม่รอดอยู่แล้วเบิร์ดเลยแล้วกัน โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนเก็บให้ assist ให้นะ นี่ตัวของ ลูบูนะครับ นี่เขามาแล้วมาอ๋อไม่ทันนะ ดีนะมีเพื่อน slow ให้ไม่งั้นผมแตกอีกตัวนะฮะ <laughs> ทางตะลุงนะฮะตะลุงโอเมนเราก็ดันเนียนเลยนะ ดีครับดีครับ ตานี้เพื่อนแบบก็ค่อนข้างเป็นงานนะ ช่วยเหลือกันดีนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็ เกมก็ยังไม่ได้ทิ้งห่างขนาดนะครับ 21-17 นะฮะ เหมือนจะมีประเด็นนะ นี่โอ้โหเขาเจอหน้าเราเขาจับทันทีเลยนะครับ ผมก็เลยจัดให้1ดอกนะฮะ เอาไปเลยเต็มๆ skill 1นี่ถ้าโดน แบบตรงหน้าตรงๆนี่ผมบอกเลยหน้าแหกแน่นอนครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ โรมนะครับ ตรงหัวของเขาตายนะ ก็จะขึ้นบ้านเลยไหม ผมก็เลยเอา damage ให้เลดี้ซุนไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าต้อง คือการทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบ ยิงไปมั่วๆนะ คืออย่างน้อยอ่ะเขาไม่ตายอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าเลือดเขาไม่พร้อมเล่นอ่ะ มันก็ดีกว่าครับ เพราะตัวของเขาอ่ะ late game และมันแรงมาก ก็เหมือนไวโอใน RV แหละ พอ late game ปุ๊บเงี้ยใครเข้าใกล้อ่ะเขากิ้งยิงกิ้งยิงเราแป๊บเดียวก็แตกแล้ว เนี่ยครับทำได้แค่ poke อยู่เนี่ย เนี่ยเลยอยู่ผมโดนอะไรไม่รู้เนี่ย เหลือครึ่งหลอด <laughs> โอเคอะ poke ulti ไปเรื่อยแล้วกัน ทำได้แค่นี้ครับตอนนี้ ทางบนก็จะดันมาแต่ว่ามี creep หลงอยู่ตัวหนึ่งนะ ดูเชิงกันไปดันยากอยู่นะอ่ะโอเมนปู่โอเมนก็ไปทำล่างมาแล้วมา
The War of the Spirit Origins was And self-interest.
ขึ้นบ้านค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่ามีตัวของตรงห่วงเขาอยู่ด้วยนะใครขึ้นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเขาจับมาปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลย แต่เราก็โอเคในเรื่องการกดดันนะเรากดดันเขาอยู่นะ ตอนนี้ก็ดูเอฟเฟกต์ไปก่อนแล้วกันเอฟเฟกต์สุดเท่นะครับเนี่ย แล้วอยู่ผมเข้าไปโดนปาดของลูบูเฉยเลยนะฮะ <laughs> ขอเก็บ stack กับ creep ก่อนนะฮะ โอ้ต้องถอยแล้วต้องเว้นระยะหน่อยเขาตาย3แล้วนะ มา นี่ฮะเหลืออีกตัวเดียวนะนี่ก็น่าจะจบเกมได้แล้วแหละลูบูเอาไงต่อล่ะ เอาไงต่อปุ๊บผมก็ ulti ลาดไปเลยละกัน <laughs> โอเคก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ การรีวิวสกินของหมิงหรือว่าของเบ้งนะครับหรือรู้จักกันในนามตูเลนของ RoV เราเนี่ยแหละนะฮะสกินหยินหยางนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวสกินสวยไหม ถูกกว่า RoV ไหมซึ่งมันถูกกว่าอยู่แล้วแหละแต่เอฟเฟกต์นี่ผมรับประกันเลยว่ามันเจ๋งกว่าแน่นอนนี่ผมขึ้นแล้ว Master 4นะครับผม ก็สำหรับการรีวิวสกินวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกับผม UnderT@KER ใหม่นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม